อ่าวันนี้เราจะมา
เอา
อ่าส่งงานน้าท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นเจ้าของไอ้ตัวนี้ครับลายๆเนี่ยครับ ได้รับความอนุเคราะห์มาจากน้าท่านหนึ่งก็เลยจะมาทำการบ้านส่งงานให้น้าท่านครับ เราดูผลงานนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
โอ้ซุ่มอะไรตัวนี้ พี่มันซุ่มอะไรนี่
ซูมบ่ได้คันเอออัน ไกลไกล หมดหัวไกลไปแล้ว
พี่มันซุ่มมันซุ่มอะไร ซุ่มอะไร
ซูมบ่ได้คันคันได้เปิดแล้วซูมบ่ได้มันบ่คือกล้องวิดีโอเนาะ
ทีละ
มือสั่นแท้ละพี่ตาต้อง บ่พอบ่
เพราะมันไกลแล้วครับ
เด็กเด็กบอกเลยเด็กเลย
เดี๋ยวมาละ
เด็กเด็กเด็กเลย พี่ตารอคนนะรอคนนะ รอคนกันรอคนกัน เรียบร้อยครับ รถลม
ดูครับดูดู
ของแท้
ถ่ายไปบ่ถ่ายไปบ่
ครับครับเรียบร้อย
เออ
ส่งงานนะน้า Osprey นะครับ ผลงานของน้า Osprey ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่น่าเชื่อได้ได้ทุกอย่างจริงๆครับ เหลือปลาช่อนนะครับทีนี้ไอตัวนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับ
ผู้ใดล่ะ รถล่มแล้ว จักเดี๋ยว ไปดังสวดเบิ่นเชียงเชียงบึ้มอยู่รถ
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
โอ้เอา
ถ่ายรูปให้เล่ากัน
ปิดปิด
อ่ะ
กลายเป็นรูปธรรมดาบัด
เอาถ่ายน้ำกันหลายๆคนนี่แหละเดี๋ยว้สิลงมันปิดเป็นรูปธรรมดาแบบนี้
โอ
กดกดซ้ำอีกทีนึงมาครับนี่
เออกดซ้ำเท่านึง